สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์เป็นความรักในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หรือว่าในช่วงท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีสิงห์หรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันที่ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอ่ะจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่ความรักพวกคุณในช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปมาจะแถมในส่วนของการงานแล้วก็การเงินเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะอัปเดตการงานแล้วการเงินก็รอดูให้จบทั้งคลิปแล้วกันเนาะโอเค มาเริ่มกันที่ความรักก่อนนะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งมาหรือเปล่าเอ่ยหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบพลุบพลุบโผล่โผล่เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายหรืออาจจะเป็นตัวของเราที่ในช่วงนี้รู้สึกอยากที่จะหายสาบสูญออกนอกโลกไปเลยนะคะ รู้สึกเหมือนอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์ปัจจุบันก็คืออยู่ไม่ไหวแล้วเนาะไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Death นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดไม้เท้า คือหวานรู้สึกว่าบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการจบหรือว่าเงียบหายกันไป แล้วลึกๆในใจของเราอะน่าจะยังอยากคุยกับคนคนนั้น ยังอยากติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ ไม่ว่าคนที่เงียบหายไปจะเป็นเราหรือจะเป็นเขาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าโดยธรรมชาติของความเป็นสิงห์เราอาจจะมีบางจุดที่เราเหมือนพยายามขับไสไล่ส่งคนรักของเราไป ทั้งที่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากทำแบบนั้น แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นการลองใจหรือของขึ้นณช่วงเวลานั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้ขอไพ่เพิ่มหน่อยว่าทำไมเป็น The Death เอ่ยเก้าดาบดูจะเครียดนะคะ ความเครียดความกดดันก่อให้เกิด The Death นี่หรือเปล่า สิบไม้เท้าด้วยนะ มันมีความหนักอกหนักใจอยู่ในนั้นนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านพยายามที่จะเข้าหาเขา พยายามจะคุยดีๆก็แล้ว พยายามที่จะทำยังไงก็แล้วแต่นะคะ เพื่อให้เราได้พัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์มันมีการขยับเขยื้อน หรือว่าเป็นไปในทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันจะมีความปลอดภัยมากขึ้น แต่ว่ายิ่งทำเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเขาดูมีเงื่อนไขเนาะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่แน่ใจว่านอกจากเราแล้วเขามีคนอื่นอีกหรือเปล่า หรือว่าเขามีปัจจัยเขามีเงื่อนไขอะไรที่เราเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะไพ่ขึ้นมาไพ่เก้าดาบใบแรกเลย มันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เรารู้สึกเครียด และความเครียดนั้นก็ทำให้เรารู้สึกหนักอกหนักใจ คือถามว่าแบกได้ไหม คือเราก็แบกได้นะคะ ก็คืออาจจะแบกมานานแล้วก็ได้นะคะ เป็นไพ่สิบไม้เท้า อย่างที่บอกแหละว่าเราอาจจะมีช่วงเวลาที่เราพยายามประนีประนอมแล้วนะ พยายามจะคุยดีๆแล้วนะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนักนะคะ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือดาบ มันอาจจะมีบางจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจะไว้วางใจความสัมพันธ์นี้ได้เลย ใจมันร้อนดุเดือดอยู่ตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ The Death หน่อย The Death คืออะไรเอ่ย หกดาบนะคะ รู้สึกถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยปลอดภัยหรือเปล่าเอ่ย ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Devil นะคะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึก toxic รู้สึกกดดันอยู่ตลอดเวลา บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าจริงๆแล้ว The Devil อาจจะไม่ใช่ชู้สาวก็ได้ แต่อาจจะเป็นความรู้สึกความกดดัน ความอึดอัด ความหน่วงที่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างครอบงำเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพ่อแม่พี่น้องครอบครัวการงงการงานหรือความขี้หึงขี้หวง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะหวานมองว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์น่าจะอยู่ภายใต้บรรยากาศความรู้สึกกดดันมาเป็นเวลานานแล้วเหมือนกัน เราพยายามทำดีก็แล้ว ทำอย่างนั้นก็แล้ว อย่างนี้ก็แล้ว โดยธรรมชาติของสิงห์ก็คือทนอะไรไม่ค่อยได้มากอยู่แล้วเนาะ เออ เราพร้อมที่จะบวกมากกว่า พร้อมที่จะรับฟังอย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งเหมือนกัน บางที The Death ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวของเราที่รู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้เนาะ อืม เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกไม่ไว้วางใจนะคะ เอ่อ ทีนี้ขอไพ่เพิ่มหน่อยว่า แล้วตอนนี้ชาวสิงห์อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างล่ะ High Priestess นะคะ Hermit อืม ก็กำลังคิดอยู่ใช่ไหม สามเหรียญ The World สี่เหรียญ คือหวานมองว่าคุณน่าจะกำลังใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์แล้วก็ทบทวนความรู้สึกตัวเองอะนะคะ คือบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เราพยายามจะคุยกับเขา พยายามที่จะหาจุดที่ลงตัว แต่มันเป็นการคุยที่แบบมันก็ยังไม่มีความเข้าใจกันอย่างถ่องแท้สักทีอะ บางทีพอเราสื่อสารกับเขาไป เขาก็เหมือนจะฟัง แต่สุดท้ายแล้วก็ ก็ไม่ได้มี reaction อะไรกลับมา เท่าที่ควรจะเป็นขนาดนั้น หรือสองคือมันเป็นการคุยที่เราได้แต่ฟัง แล้วเขาก็พูดของเขาไป แล้วเราอาจจะมีความย้อนแย้งอยู่ข้างในก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง ผมมองว่าหลายท่านน่าจะ น่าจะเหนื่อยแหละ น่าจะรู้สึกเหนื่อยล้า เพราะว่าบางทีเราอาจจะยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ แต่พอมองแล้วจริงๆเราอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก หรือมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ค่อยถูกใจเราเหมือนกันก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้ไปดูเขาบ้างว่าเขาเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ นึกถึงเขาคนนั้นของคุณเอาไว้เนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ แปดไม้เท้านะคะ เป็นไพ่แปดไม้เท้าช่วงนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่อยากจะทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเนาะ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือว่าเพื่อให้เขารู้สึกดีขึ้นน่ะนะคะ เอ่อ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดเหรียญ จริงๆหวานมองว่าเขาน่าจะอยู่ในจุดที่ ใช้ความรู้สึกเหมือน เป็นแบบเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว เขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขนาดนั้นนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาทรงๆตัวแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากที่จะติดต่อสื่อสาร หรือว่าขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ก็ได้ ขอหนึ่งใบให้แปดไม้เท้าหน่อย แปดไม้เท้าคืออะไรเอ่ย หรือช่วงนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวข่าวอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แต่จริงๆไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดเหรียญ จิตใต้สำนึกลึกๆของเขายังเหมือนคนที่ยังย้ำอยู่กับที่อยู่อะค่ะ ยังไม่ได้แบบ เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขนาดนั้นเห็นไหม สี่ถ้วย จริงๆเหมือนยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่อาจจะพูดเก่งขึ้นนะคะ ในช่วงนี้อาจจะพูดเก่งขึ้นหรือฟุ้งมากขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เอ่อ คิงถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุลมเนอะ แล้วก็อัศวินถือดาบ โอเค ช่วงนี้ถ้าเขาพูดเยอะผิดปกติก็ปล่อยปล่อยเขาไปแล้วกันนะคะ ไม่ว่าการสื่อสารของเขาจะเป็นการสื่อสารในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ บางทีอาจจะเป็นการพร่ำพรรณนา หรือบางทีอาจจะเป็นการใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะแข็งๆและเย็นชา หรือกระแทกแดกดัน หรือสักพักเงียบกริบ ไม่มีการสื่อสารใดๆนะคะ ถ้าในช่วงนี้อารมณ์เขามีความสวิงเกิดขึ้น เดี๋ยวก็หุนหันพลันแล่น เดี๋ยวก็เงียบเหลือเกิน เดี๋ยวก็ฉับฉับฉับอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขารู้สึกว่าเขาเหมือนอยากสื่อสาร หรืออยากจะทำอะไรสักอย่างนึงอ่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไร เดี๋ยวค่อยถามแล้วกัน แต่ไพ่ใต้สองขึ้นเก้าดาบดูจะเครียดนะคะ ดูจะเครียดก็เลยอาจจะอยากพลั่งพลูอะไรก็แล้วแต่ออกมา หรืออยากที่จะอยู่คนเดียวในบางครั้ง แล้วก็อาจจะอยากออกมารบในบางครั้งก็เป็นไปได้เนาะ อ่ะ เขาทำแบบนี้ทำไมล่ะ แล้วเขาต้องการอะไรเอ่ย สิบไม้เท้า ให้รู้ว่ามันเหนื่อยนะคะ ให้รู้ว่ามันเหนื่อยแล้วมันหนักใจเหมือนกัน เออ ให้รู้ว่ามันเครียดอะนะคะ ซึ่งมีไพ่พลังงานหลักของคุณขึ้นด้วย จริงๆคุณอาจจะเป็นหนึ่งในความเครียดของเขาด้วยนะ เขารู้สึกว่าเขาอะเหมือนต้องแบกรับความรู้สึกหรือว่าความอึดอัด ความลำบากใจอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่คุณคุยกับเขา เวลาที่คุณลอยไปหาเขาอะ เขาเหมือนเขาต้องใช้เซนส์ในการอ่านคุณอยู่ตลอดเวลา เออ แบบว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณก็ไม่ค่อยไว้วางใจเขา แล้วเขาก็ดูไม่ค่อยไว้วางใจคุณนะ อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวก็ได้นะคะ ว่าเราแวงหรือไม่ไว้วางใจ แต่อาจจะเป็นการเหมือนจะมาไม้ไหน ต้องการอะไรจากฉันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าจากหน้าไพ่ที่เห็นว่ารู้สึกว่ามันมีความเครียดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผลุบผลุบโผล่โผล่ไปไปกับกลับกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเคยคบกันแล้วก็จบกันแล้วปัจจุบันงงๆก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ผมว่าเขาเองก็ ก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ว่าเขาต้องการอะไรในตอนนี้ โอเค ทีนี้ไปดูกันดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ คลิปนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ จริงๆหวานก็ลังเลอยู่ว่าหวานจะทำในส่วนของท้ายเดือนธันวาคม หรือว่าจะข้ามไปมกราเลย แต่ว่าคิดว่าหลายคนอาจจะยังรอคลิปในช่วงนี้อยู่นะคะ ก็ก็เลยทำคลิปนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมกราเดี๋ยวเราก็เริ่มกันใหม่นะคะ อ่ะมาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เพราะว่าไหนๆก็เป็นโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ต้องมีเรื่องดีๆบ้างนะคะ คิงถือดาบ ไพ่คิงถือดาบจริงๆเป็นไพ่ของคนที่อาจจะดูหน้าหมั่นไส้นิดนึงนะ แต่ว่าก็เป็นคนที่มีความรักใครรักจริง อาจจะมีความแข็งแข็งดิบดิบไม่ค่อยอ่อนหวาน ไม่ค่อยอ่อนโยน ไม่ค่อยนุ่มนวล แต่ว่าเป็นคนที่ปากแข็งแต่ใจอ่อนนะคะ อาจจะไม่ได้พูดเยอะอะไรมากมาย แต่เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ หนึ่งเด็กถือเหรียญนะคะ อัศวินดาบ High Priestess เขาค่อนข้างแฟนตาซีไหมช่วงนี้ <laughs> หลายท่านเจอเขาในหลายๆเวอร์ชันนะคะ และทำให้เราค่อนข้างจะสับสน เออ ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณ คือหวานมองว่าเขาอาจจะดูนิ่งๆเนาะ เขาอยากจะนิ่งด้วยแหละ จริงๆเขาก็อยากจะนิ่ง อยากจะนิ่งกริบเหมือนกัน เหมือนแบบ คีปลุกตัวเองอยู่ แต่ว่าลึกๆในใจก็เหมือนรอให้คุณเข้าหาเหมือนกัน รอให้คุณมาคุย รอให้คุณมาง้อ หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอยากที่จะแทง เออ เห็นไหม อัศวินดาบ แทงที่นี้คือไม่ได้หมายถึงแบบกระทำย่ำยีแบบนั้นนะ แต่หมายลักษณะของการที่แบบอาจจะอยากสื่อสารหรืออยากพูดอะไรสักอย่างให้รู้สึกเจ็บแสบขึ้นมาแบบ มันเป็นอารมณ์อะค่ะ มันเป็นความหุนหันพลันแล่น มันเป็นความกดดันลึกๆในใจที่อยากจะพรั่งพรูออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันเป็นไพ่ High Priestess นะ จริงๆเขาก็มีความหลงไหลในตัวของคุณอยู่นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเหมือนเขาก็ใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์ในการทำงานตลอดเวลา ไพ่ใต้สองขึ้นแปดถ้วย คุณน่าจะเหนื่อยช่วงนี้นะ บางท่านที่ยังสานความสัมพันธ์กันอยู่คุณจะเหนื่อยมาก แต่บางท่านถ้าเกิดว่าตอนนี้หยุดคุยกันไปสักพักหนึ่ง ก็อาจจะเป็นความโชคดีที่คุณอาจจะไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะเคยเหนื่อยไปแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ขึ้นแปดถ้วยเนี่ย บางทีมันจะมีช่วงเวลาที่เขาเหมือนถอดใจหรือถอยคุยกันดีๆ ความสัมพันธ์กำลังไปได้ดีสักพักหนึ่งแผ่วอย่างเงี้ย โดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแล้วคุณงงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมสามวันดีสี่วันไข้ตอนเช้าเป็นอย่างหนึ่งตอนเย็นเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ อืม เออ ขอหนึ่งใบ High Priestess หน่อย High Priestess กำลัง คิดอะไรอยู่เอ่ย เด็กถือดาบมันมีความระมัดระวังอยู่ในนั้นน่ะนะคะแปดดาบเห็นไหม เขาเหมือนมีภาวะปิดกั้นนะ คือทั้งหมดทั้งมวลมองว่าเขาน่าจะเหมือนคนที่ ที่พยายามขีดเส้นตัวเองเอาไว้อะอืมมันก็เลยทำให้มันมีความซับซ้อนและสับสนอยู่ในตอนนี้นะคะสามเหรียญ หกดาบเหมือนคุยกันแล้วมันก็ยังไม่เจอทางออกที่ดีขนาดนั้นแล้วกลายเป็นต้องกลับมาคิดกลับมาเครียดใหม่นะเป็นไพ่ Hermit นะคะแล้วเวลาคิดนี่คือก็ไม่ได้คิดแค่เรื่องเดียวนะคิดทุกๆเรื่องรวมๆกันลากไส้มาหมดเลยนะคะตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและย้อนไปอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอาจจะมีความแบบกรองแล้วกรองอีกกรองแล้วกรองอีกสุดท้ายแล้วก็เลยเหมือนก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ขอหนึ่งใบให้อัศวินถือดาบหน่อยเกรี้ยวกราดอะไรเอ่ย สี่ถ้วย เก้าดาบ เดท คุณนะคะ คือรวมๆแล้วคงเป็นคุณไม่ว่าคุณจะกระทำอะไรก็แล้วแต่บางท่านในช่วงนี้แค่หายใจยังผิดเลยนะแค่หายใจยังมีปัญหาเลยนะคะคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ฉันทำอะไรผิดไปอยู่ดีๆก็ของขึ้นใส่ นะคะไพ่ใต้สองขึ้นแปดถ้วยบางทีเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บางทีบทแบบ ของขึ้นขึ้นมาแล้วก็ ก็เป็นไปอย่างเงี้ยค่ะอืมอารมณ์ประมาณนั้นอืม รู้สึกไงกับคุณว่าจริงๆถ้าดูจากหน้าไพ่เขาดูว้าวุ่นมากๆนะคะไม่ว่าจะด้วยอารมณ์ของตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าปัจจัยนึงที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ก็คือคุณด้วยเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็น่าจะยังมีอิทธิพลกับเขาค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ อืมอ่ะแล้วเขาคาดหวังอะไรจากคุณแล้วกันนะมาดูสิ ไม่รู้ค่ะ <laughs> ห้าไม้เท้า สิบถ้วย สองไม้เท้า แปดถ้วยเออเอาเข้าไปสิบดาบนะคะคาดหวังอะไรไม่รู้คือตอนนี้ หวังว่าเขาเหมือนคนที่ อย่างที่บอกแหละเหมือนได้รับการกระตุ้น กระตุ้นหัวใจให้ตื่น เหมือนจะตื่นสักพักหลับต่อเหมือนจะตื่นสักพักหลับต่อนะคะต้องการอะไรจากคุณไพ่ห้าไม้เท้าก็ยังยุ่งเหยิงนะคะมันยังไม่ชัดเจนสักอย่างเลยบางทีชวนทะเลาะคุณแบบงงๆด้วยซ้ำนะ อืมแต่ว่าก็ต้องการความรู้สึกอบอุ่นใจนะคะเป็นไพ่สิบถ้วยต้องการความสัมพันธ์ที่ถูกเติมเต็มหรือว่าความรู้สึกให้มันใจมันฟูขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนคนที่พร้อมที่จะมีเงื่อนไขกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาคือเขาอาจจะมองว่าเขาอะได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ได้นะในเวอร์ชั่นที่เขาคิดของเขาอะนะคะ อืมทีนี้พอสิบถ้วยแปดถ้วยมาเจอกันหักลงได้สองถ้วย เขาน่าจะอยากให้คุณรู้สึกเข้าใจเขาอยากให้คุณเข้าใจเขา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะอยู่ในเวอร์ชั่นไหนก็แล้วแต่เหมือนอยากให้คุณเข้าใจในความเป็นเขา อืมน่าจะต้องการแบบนั้น ถึงแม้ว่าในบางทีเขาจะหนีกลับก่อนเพื่อนเลยนะคะมันไพ่แปดถ้วยคือแบบ ความสัมพันธ์อย่างที่บอกกำลังจะไปได้ดีสุดท้ายแล้วเขาแบบชิ่งหนีไปก่อนเลยโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วไม่มีเหตุผลไม่มีคำอธิบายอะไรก็แล้วแต่เนาะ อ่าทีนี้แนวโน้มหน่อยละกันเนาะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย แปดไม้เท้าไพ่พลังงานหลักของเขานะคะสิบแปดเหรียญนะคะขออภัย สิบดาบจ้า สิบไม้เท้านะคะแน่นอนแหละไพ่สิบสิบมาแสดงว่าก็เต็มเต็มเหนียวเหมือนกันนะคะ <laughs> ในช่วงนี้อาจจะมีช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยากจะนอนจมกองเลือดมากกว่าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เนาะแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ที่แบกไหมก็ยังแบกกันต่อไปนะคะบางท่านที่ยังอยู่ในวงโคจรของกันและกันก็ยังไปกันต่อนั่นแหละแต่ไปด้วยความรู้สึกที่มันเหมือนหนักอกหนักใจแล้วก็ตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่ในนั้นนะคะแต่บางท่านถ้าหยุดคุยกันไปถามว่ามีโอกาสมาคุยกันไหมผมมองว่าก็ยังมีโอกาสอยู่นะจริงๆเป็นไพ่แปดไม้เท้ากับไพ่แปดเหรียญนะคะเป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารแล้วก็เป็นไพ่ของสถานการณ์ที่มันยังไม่ได้ต่างไปจากเดิมหรอก ถ้าเคยคุยกันมาก่อนว่ายังกลับมาคุยกันได้นะคะกลับมารู้สึกเหมือนเดิมได้แต่ว่ามันจะฉ่ำเท่าเดิมไหมบอกว่าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะทีนี้แปดไม้เท้าสิบไม้เท้ามาเจอกันหักลงกันได้สองไม้เท้าหวานมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเราสองสามคนอยู่ในนั้นหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนนึงมีคู่หรือมีเจ้าของหรือว่ามีใครบางคนอยู่ในใจจะในชีวิตจริงหรือในความทรงจำก็แล้วแต่นะคะหรืออาจจะมีในส่วนของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีปัจจัยมีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่เข้ามามีผลกระทบกับความสัมพันธ์คือต่อให้รู้สึกว่าอยากจะเลือกความสัมพันธ์เนี้ยแต่มันก็ยังก้าวข้ามผ่านเงื่อนไขตรงเนี้ยไปไม่ได้อยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นแนวโน้มเท่าที่เห็นผมมองว่าบางท่านที่อยู่ในวงโคจรความสัมพันธ์กันก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะอาจจะยังได้พูดได้คุยติดต่อสื่อสารสถานการณ์ก็ยังไปเรื่อยๆแหละมันก็ไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมเพราะมันอาจจะแย่ไปตั้งนานแล้วก็ได้เนาะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดีไปกว่าเดิมได้เช่นกันนะคะสถานการณ์มันก็ยังดู ดูผะอืดผะอมอยู่นะคะเพราะไพ่มันขึ้นทั้งสิบดาบทั้งสิบไม้เท้าคือหวังไม่ได้รู้สึกว่าช่วงนี้จะเจอเรื่องหนักอะไรมากนักนะเพราะว่ามันอาจจะหนักมาเรื่อยๆจนตอนนี้เริ่มจะชินชาแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่บางท่านถ้าเงียบกันไปถ้าถามว่ามีโอกาสได้กลับมาคุยไหมบอกว่าคุยกันได้นะคะยังคุยกันได้อยู่แต่สถานการณ์ถามว่ามันจะฟินอย่างที่ใจปรารถนาหรือเปล่าก็ยังไม่เห็นเนาะอืมแต่ก็อย่าลืมว่านี่คือการอ่านทั่วไปนะคะก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะทีนี้คำแนะนำหน่อยละกันน้องไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ยไพ่ใต้สำรับขึ้นมาว่า rejection นะคะบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกลึกๆในใจว่าเหมือนถูกปฏิเสธหรือเปล่า เหมือนไม่ต้องการฉันหรือเปล่านะคะเพราะว่า บางทีก็ดูเหมือนเปิดบางทีก็ดูเหมือนปิดนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทุกอย่างมันมีกลไกของมันนะคะต้องใช้เวลาเนาะมันคุ้มค่ากับการรอคอยอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่ารอมานานแค่ไหนแล้วแต่ไพ่ขึ้นมาว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยนะทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการของมันนะคะมันเป็นช่วงเวลาเป็นขั้นตอนของการกวนส่วนผสมให้มันพอดีซึ่งกันและกัน เขาในตอนนี้อาจจะเหมือนคนที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ในรสชาติไหน แล้วก็เลยไม่รู้ว่าต้องการรสชาติไหนเข้ามาเติม หรือว่าผสมให้มันเข้ากันได้ดี ก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันต้องใช้เวลาต่อให้ที่ผ่านมาคุณกับเขาจะเคยคุยกันคบกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการปรับแล้วก็จูนกันอยู่ตลอดเวลานะคะบางท่านอาจจะเคยคบเคยสานความสัมพันธ์กันมาแล้วก็เลิกลากันไปสุดท้ายแล้ววนกลับมาใหม่มันก็ต้องจูนกันใหม่อยู่ดีเพราะว่าในช่วงเวลาที่แยกกันไม่รู้ว่าต่างคนต่างไปเจออะไรมาบ้างหรือแม้แต่การอยู่ในวงโคจรของกันและกันก็ยังต้องจูนกันในทุกๆวันเพราะว่าทั้งเราและเขาอ่ะมีช่วงเวลาของการเติบโตด้วยกันทั้งคู่เนาะต่างคนต่างเจอสิ่งเร้าต่างๆในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะต้องจูนกันทุกวันหรือว่าการกลส่วนผสมให้มันเข้ากันในทุกๆวันมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะที่สำคัญคือให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบสนุกสนานแล้วกันเนาะอย่าไปรู้สึกอึดอัดหรือกดดันหรือคาดหวังกับมันมากจนเกินไป บางทีการอยู่ในความเพ้อฝันล่องลอยก็อาจจะทำให้เราเครียดได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเหมือนมีความคาดหวังมีความปรารถนาแล้วพอมามองความเป็นจริงทำไมฉันไม่เห็นมีความรักแบบนั้นเลยจากที่สุขอยู่ดีก็กลายเป็นทุกข์ไปได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะโอเคค่ะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์อันนี้คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วนะคะไม่ว่าไพ่จะออกมาไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆแล้วกันเนาะขอให้เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงเวลาที่ดีนะคะขอให้มีความรักที่ดีหรือว่าขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันเนาะโอเคค่ะเรื่องราวสอบฟังกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในส่วนของการงานแล้วก็การเงินนะคะการงานของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมโค้งสุดท้ายของปีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการงานจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ เก้าถ้วยดีอยู่นะ บทมองว่าหลายท่านในช่วงนี้มีคนพร้อมที่จะเป็น back ให้กับคุณนะคะ backup ก็คือเหมือนแบบคอยช่วยคอยหนุนคอย support คุณเนาะแต่ว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าฉันฉายเดี่ยวฉันก็อยู่ได้นะฉันก็โอเคอยู่นะคะแต่ว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือมันมองว่ามีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือก็ support คุณอยู่เนาะทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะอาจจะมีบางครั้งบางคราวที่คุณรู้สึกว่าคุณขาดความมั่นใจหรือว่าคุณหมดหวังหมดกำลังใจไปซะก่อนบางท่านถ้ารู้สึกหน่วงในช่วงเนี้ยพยายามปลุกพลังงานคุณขึ้นมาแล้วกันเนาะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วหวังว่าโดยศักยภาพของคุณคุณสามารถที่จะโฮทุกอย่างได้อยู่แล้วนะคะด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังขาดแล้วคุณต้องการความช่วยเหลือมันมองว่ามีคนพร้อมจะช่วยคุณอยู่นะคะในเรื่องของการงานเนาะ บางท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะแต่ว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกถอดใจไปสักก่อนนะคะคู่แข่งเยอะเหลือเกินงั้นไม่สู้ดีกว่าแต่จริงๆโดยธรรมชาติของสิงห์เราเป็นนักสู้อยู่แล้วเนาะเราจะไม่ค่อยยอมในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะควีนถือดาบ โอ้ อู้คนเยอะจัง โอเค บางท่านในช่วงนี้น่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามากระทบความรู้สึกของเรานะคะ ที่ทำให้เรามีความแกว่งได้ค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันในเรื่องของการงาน อาจจะมีปัญหาเข้ามาหรือมีการ หรือมีอะไรก็แล้วแต่เข้ามาทำให้รู้สึกกดดันนะคะ รู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดไม่ได้ดังใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะอืมบางท่านอาจจะคาดหวังเอาไว้ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะคะ ในหลักการงานในช่วงเดือนนี้ เอ่อไพ่อยากเตือนอะไรบ้างในเรื่องของการงานเอ่ย บางอย่างถ้าเรารู้สึกว่าเราจัดการไม่ได้ก็ปล่อยไปนะคะ บางทีการที่เอาตัวเองเข้าไปพัวพันหรือว่าจัดการในทุกๆเรื่อง มันอาจจะไม่ได้ดีกับเราในทุกๆครั้งก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทำในสิ่งที่เราทำได้ค่ะ อะไรทำไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะคะ จริงๆมันไพ่แปดถ้วยด้วย คือหวานรู้สึกว่ามันควรจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าไม่ยุ่งอะไรกับใครเลยน่าจะดีกว่าเนาะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าบางทีเราเห็นปัญหาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดการยังไงก็เลยปล่อยไปนะคะ ถามว่าดีไหมจริงๆหวานมองว่าโฟกัสที่ตัวเองดีกว่าเนาะ โฟกัสที่เส้นทางของตัวเองนะคะ ว่าเราอยากจะเป็นแบบไหน อยากจะเป็นยังไง มันอาจจะยังมีปัจจัยมีเงื่อนไขบางอย่างที่เข้ามาทำให้รู้สึกกดดัน หรือว่ายังไม่ได้อย่างใจ แต่มองว่าหลายท่านนะมีโอกาสที่จะได้ขยับเขยื้อนหรือว่าเติบโตมากขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ การขยับขยายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสองไม้เท้าแปดไม้เท้ามาเจอกันบวกกันได้สิบไม้เท้านะถึงแม้จะหักลบกันก็ยังเป็นหกไม้เท้าอยู่ดีนะคะ มันอาจจะมีช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกถึงความยากลำบาก การต้องอดทน การต้องฝ่าฟัน การต้องเจอกับปัญหาต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้เผชิญหน้ากับมันน่ะ มันจะส่งผลกับคุณในทิศทางที่ดีเนาะ คุณมีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตมากขึ้น หรือว่าได้บางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ แต่ว่าแค่ห่วงตรงที่ว่าหลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนหมดกำลังใจ รู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยวจิตใจ ซึ่งจริงๆจะบอกว่าเรือนที่หกของชาวราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนการงานของคุณน่ะ เป็นเรือนที่คุณต้องใช้ความอดทนกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะ อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัด รู้สึกกดดัน หรือว่าต้องใช้ความพยายามเหลือเกินถึงจะฝ่าฟันมันไปได้นะคะ แต่ว่ามองว่า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้พยายาม คุณมีโอกาสที่จะได้รับมันเนาะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสจะเป็นไปในทางที่ดีแค่คุณไม่ถอดใจไปซะก่อนนะคะ อ่ะ ดูคำแนะนำให้หน่อยแล้วกันเนาะ ว่าการงานของคุณไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย อย่ากลัวนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกกลัวแล้วก็ ขาดความมั่นใจนะคะ แล้วกลายเป็นเรารู้สึกเหมือนปิดกั้นตัวเองไปเนาะ จริงๆแล้วเปิดออกมาค่ะ ธรรมชาติของสิงห์เราจะเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ เราจะอยู่ในจุดที่เราสามารถเป็นทับหน้าหรือว่า คือถ้าใครที่รู้สึกถึงความไม่มั่นใจนั่นคือการ drop พลังงานตัวเองลงไปละ เพราะว่าโดยธรรมชาติของสิงห์เราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เราต้องพยายามดันตัวเองอยู่ข้างหน้าเข้าไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกขาดความมั่นใจ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะเป็นพลังงานด้านลบที่สิงอยู่ในตัวของคุณ และจะทำให้คุณเนี่ยลบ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 ลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพยายามปลุกความมั่นใจตัวเองขึ้นมา แล้วก็เปิดรับพลังงานดีๆแล้วกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันซิว่าแล้วการเงินล่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างเอ่ย อืมไพ่ใต้สองเป็นไพ่สี่ดาบบางท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกเหนื่อยกับแรงกดดันอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานนะอืมอ่ะขอพลังงานหลักหนึ่งใบให้กับการเงินหน่อยค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้เป็นไงบ้างเอ่ย Hierophant นะคะ ดูสมถะอยู่เนาะ <laughs> ไพ่แบบไพ่ Hierophant ก็อาจจะมีเงินอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นเงินที่ก็อยู่ได้ แต่อาจจะไม่ได้แบบฟูฟ้าอะไรมากมาย ไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะ ขอไพ่ขยาย Hierophant หน่อย Hierophant คืออะไรเอ่ย ระมัดระวังคนจะมาหยิบยืมเงินนะคะ หรือว่าขอความช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้ด้วยเนาะ เออ สามดาบนะคะ ห้า โอ้ แปดเหรียญ การเงินยังดูปกติอยู่นะคะ ถามว่าแย่ไหม ก็ ก็อาจจะมีเรื่องปวดหัวเข้ามานะคะ ทำให้รู้สึกยุ่งเหยิง รู้สึกถึงความยากลำบาก เป็นไปได้ เพราะว่าดาวการเงินน่ะของชาวราศีสิงห์ในช่วงตั้งแต่ เดือนที่ผ่านมาจนถึงเดือนเนี้ย เดินถอยหลังเนาะ บางท่านอาจจะรู้สึกถึงรายจ่ายต่างๆที่ทยอยเข้ามาทักทายนะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายเก่าๆ หรือว่าจุกๆจิกๆ หรือว่าเงินที่ควรจะได้มันก็ยังไม่ได้ติดขัดคุยกันแล้วตกลงกันแล้วสุดท้ายเฟล หรือว่าช้าเหลือเกินอะไรเงี้ย เลยก่อให้เกิดปัญหาก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการเงินของพวกคุณในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไงผมมองว่ามันก็ยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะ ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ถึงกับแย่หรอก แต่แค่มันอาจจะยังติดปัญหาเดิมๆอยู่เนาะ ไพ่ขึ้นสามดาบแล้วก็ห้าไม้เท้านะคะ อาจจะยังมีรายจ่ายจุกๆจิกๆยุบยุบยิบยิบทำให้เรารู้สึกรำคาญใจ หรือว่าเป็นปัญหาบางอย่างที่ก็หลีกเลี่ยงได้ค่อนข้างจะยาก ก็อาจจะเป็นภาระหน้าที่อะไรที่ต้องรับผิดชอบในแต่ละเดือนก็เป็นไปได้เหมือนกัน เอ่อ แต่ว่าเงินก็ยังยังเข้ามาอยู่นะคะ บางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวที่เงินรายวันว่าก็ยังได้เรื่อยๆแหละ หรือใครที่ทำงานประจำก็ยังปกติอยู่เนาะเป็นไพ่แปดเหรียญ ยังไม่ได้รู้สึกว่าการเงินที่จะพุ่งทะยานฟ้าขนาดนั้น หรือว่าการเงินที่ย่ำแย่นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Hierophant ใบแรก มันก็ยังอยู่ในลักษณะที่ทุกอย่างยังจับต้องได้ แต่ว่ามันก็ยังอยู่แบบเรื่อยๆอยู่นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้คำแนะนำหน่อยว่าการเงินไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวสิงห์บ้างเอ่ย แต่ว่าบางท่านน่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าหาใครสักคนนึงมีโอกาสจะเจอผู้ใหญ่ใจดีนะ หรือว่าเจอกับคนที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือ support คุณ แต่ในขณะเดียวกันบางท่านเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกันนะคะ เป็นคนอื่นที่อยากจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ Codependency มาพร้อมกับสามดาบแสดงว่ามันอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างที่มันก็ ก็ตัดให้ขาดได้ค่อนข้างจะยากนะคะ เป็นรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงยากเหมือนกัน ก็อาจจะยังต้องต้องพยายามประคับประคองหรือว่าจัดสมดุลให้ดีเนาะ อืม โอเค บางท่านอาจจะมีรายจ่ายในส่วนครอบครัวเข้ามานะคะ เอ่อ คือหวานมองว่า มันยังอยู่ในจุดที่สามารถจะทำให้มันดีขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน แค่เราเหมือนเปิดใจของเราให้ปล่อยวางบางเรื่อง ใครที่ยังรู้สึกแย่กับบางสิ่งบางอย่าง หรือยังโกรธ หรือยังแค้นกับอะไรก็แล้ว แต่พยายามปล่อยวางไปเนาะ ให้อภัยกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มองว่ามัน มันมีเข้ามาแล้วก็ออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่คือเหมือนให้เรารู้สึก คือทำจิตใจของเราให้มันสมบูรณ์กว่านี้ เออ มองว่ามันจะทำให้เราเหมือนเปิดรับพลังงานดีๆมากขึ้นในเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะต้องใช้ความอดทนสักหน่อยนะคะ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจทั้งหมดขนาดนั้น และทำให้เรารู้สึกย่ำแย่ แต่ว่าบางท่านมีโอกาสจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือว่าเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่ของขวัญเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดจากการที่เราเปิดใจรับพลังงานดีๆ พยายาม balance จัดสมดุลตัวเองให้ได้ค่ะ วันมองว่าสิ่งดีๆมันพร้อมที่จะเข้ามา จริงๆเป็นไพ่ใบเนี้ยหวั่นว่าก็ยิ้มได้นะคะ เพราะว่า นอกจากเรื่องแย่ๆแล้วก็จะยังมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณจะเจอเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่ที่มันหนักหน่วงแค่ไหนก็แล้วแต่มันจะยังมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เพียงแต่ว่าคุณต้องเปิดใจมองเรื่องดีๆบ้าง แล้วคุณก็จะเจอโอกาสดีๆที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นี่คือการงานการเงินพวกคุณในช่วงเดือนธันวาคมโค้งสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆแล้วกันเนาะ ขอให้มีช่วงเวลาดีๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย